อันนี้คือคัพเค้กนะครับ เบิ่งหน้าคนเฮ็ดครับ มั่นใจครับ มีความมั่นใจสูงครับ คัพเค้กนะครับ เบิ่งว่ามันสิคับหรือบ่คับนะครับว่าถ้าเบิ่งอยู่ รอติดตามนะครับ มื้อนี้ แม่ครัวออกโรงนะครับ เอา รอติดตามนะครับ รอเปิดสารนะครับ โอเคครับ เอาละครับ ทำการนึ่งนะครับ รุ่นนะครับ ผมกับรุ่นนะครับ ผ่านไป หกนาที เป็นไดเนาะ เปิดเบิ่งก่อนเขาสิว่าบ่เนาะ โอ้ ขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวรอสิบห้านาทีนะครับ มันสุกกันครับ โอเคครับ สิบห้านาทีแล้ว ปิดแก๊สนะครับ ว้าว สิ่งที่ได้นะครับ ว้าว
ทำไมต้องถ่ายติดหม้อติดอะไรด้วย ติดข้างล่างสวยเมื่อไหร่
นะครับ หน้าตาขนมที่หนึ่งออกมานะครับ ใช้เวลา สิบห้านาทีนะครับ เราบ่ได้แต่งหน้าอิหยังนะครับ ถือว่าหน้าตาใช้ได้อยู่ เดี๋ยว ต่อไปสิลองชิมเบิ่งนะครับ รสชาติสิเป็นจั่งใด
ช่วยแม่แม่สิช่วยไปช่วยแม่สิ
ครับขนม ถ้วยฟู ขนมอะไรนะ
ไข่นึ่ง
เค้กไข่นึ่งนะครับ เค้กไข่นึ่ง <laughs> ลุ้นนำกันครับ หนูร่องยาครับ เออ เนื้อใดนะครับ เนื้อสัมผัสใดนะครับ
I believe I can fly.
รสชาติ รสชาติ ยังไงเนาะ บอกว่าถือครับ เป็นเค้กอยู่ครับ เป็นเค้ก จะรสชาติมันอยากออก เป็น คือยังขนม ขนมตาลไหมครับ
อ๋อ
ถือว่าผ่านอยู่ครับ สำหรับเทื่อแรกนะครับถือว่าผ่าน อืม โอเคครับ นี่เลยครับ เค้กไข่นึ่ง